ครับ คุณชนานันท์คุ้มคงครับปลัดอำเภอโนนไทยให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับเป็นขวัญกำลังใจกับนักมวยทั้งคู่ครับ คุณชนานันท์คุ้มคงครับ ปลัดอำเภอโนนไทยให้เกียรติขึ้นมอบพวงมาลัยครับ อย่างนี้ทีมงานเสียจบ เก้าอี้ช่วงพักยกของมุมน้ำเงิน หายไปไหนอ่ะ หาดู เก้าอี้นั่งพักให้น้ำนะครับ ยกที่หนึ่งครับ ก็น่าจะ3 ยกนะอาจารย์ นี่ครับ3 ยกครับ บางทีบางครั้งมันจะก้มดูชื่อคู่มวยไม่ได้มองซิกอาจารย์ณรงค์3 ยกเอาให้ครบเอาให้ครบ ครบไปแล้วหนึ่งคู่เมื่อกี้นะครับหรือชากาโซล่าเล็กมาดูคู่กับตันน้อยกับยอดพนมรุ้งสิทธิ์หอทองเงาะ บางทีบรรยายผิดพลาดก็มีครับขออภัยด้วย มัวจะไปห่วงป้ายยกก็มาไม่รู้ โดนไหนนะ ในใครเหนียวยุ้งข้าวใครหนาครับ แยกปล่อยมือ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นะครับ เก็บพวงมาลัยแล้วก็เชิญพวงมาลัยด้วยครับ โอ้ย ตะวันเฉวียงแล้วโอ้โห ทีนี้กระเด็นกระดอน ขวาใน โอ้ สากลปนสาเกครับอย่างนี้ นัวเนียนัวเนีย อุ้ย วันที่หนึ่งวันที่1 มกราคม ต้นปีหน้าครับ นักมวยคนไหนอยากจะชกจะไม่มีรายการ ไปประกอบได้โดยอดิศรทรงเทพกลางครับ ที่
ถีบไปลูกถีบไปถีบไปลูกถีบ
วัดสุริยาเย็นพุทธาเดอร์ครับ
ใส่เข่าลูกใส่เข่า
มวยประกบเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ ครับทั้งวันที่1วันที่2ครับโดย โปรโมเตอร์ขวัญใจภูทร โดนเต็มครับ ยังทนได้ครับ ลุกขึ้นมาหมดยกครับหมดยก คุณน้องแข็งแรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องนั่งก็ชนะได้ไม่ต้องอย่างนั้น ยังชมว่าแข็งแรงโดนไป2-3 แข้งแล้วโอ้ย โดนจากมุมนี้กระโดดกระเด็นไปถึงมุมโน่นแล้วครับวันนี้มาแรงมาดุแล้วกันรุกคืนใส่เข้าไปครับ กัปตันน้อยครับ
แทงเข่าเลยลูกแทงเข่า แทงเข่าลูก
โอ้ย
เออ มันเริ่มโมโหแล้ว
ซุปเปอร์แทนมีมาได้ 1,000 แล้วก็ ถนอมศักดิ์ น้องสง่าการเกษตรส่งยอด 1,000 ครับ คู่นี้เนี่ยโอ้
บอกให้มันตั้งการหน่อย
บูตั้งแต่ในพันดำยกแรกมาถึงตอนนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับ บนด้วยแข้งบนด้วยแข้งตบด้วยหมัดเป็นชุด มาเป็นยาตำราหลวงมาเป็นชุด นี่ของใหม่ต้นกล้ามวยไทยหัวใจนำมาแล้ว เรื่องอาวุธเสริมกันได้ไม่ยากครับ ถ้าไม่หลงเวซะก่อน แข่งแรงน้อยตบด้วยโอ้ยอ้าวต่อยผิดตะคุบกบไปแล้ว
ล็อกคอตีเข่า
แต่ว่า ชกทิ้งทั้งไหลครับ โมสองร้องสองสวย เพิ่มสีสันอ่ะบนเวทีสีสันมาเปล่า บนเวที บนอาจารย์เวทีนี่จะเชียร์มวยก็อย่าเชียร์ออกหน้าออกตานะครับ เชียร์ในใจนะเชียร์ในใจ โอ้ยเบิ้ลด้วยแข้งตบด้วยหมัดนะครับ เราเล่นเอาตามสบายตามสะดวกกันเนาะ กอดแล้วเกาะแล้วแยกปล่อยมือ มาเริ่มกันใหม่กลางเวทีแบบลูกผู้ชาย โอ้ยแข้งแม่นเหลือเกินครับ พยายามโต้คืน น้อย ยอดพนมรุ้ง โอ้ย ฉวยโอกาสฉวยจังหวะแต่ว่าแข้งยาวๆนี่ดิ
มันเริ่มโมโหแล้ว
โอ้ย อาวุธใช้ได้เอากดคอกดคอแม่ ผลการแข่งขันชูมือไปที่มุมแดงครับ กัปตันน้อยศิษย์อาร์มี่ชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบ3ยกและคู่ต่อไป มาขึ้นมาคู่ต่อไป